คุณผู้ชมคะวันนี้รายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภา เราอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์ธานินทร์อินทรกำธรชัย ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะคำว่าอายุรแพทย์เนี่ยหลาย ๆ คนเคยได้ยินคนที่เป็นคนไข้เนี่ยคุ้นกันดี แต่จริง ๆ แล้วคำว่าอายุรแพทย์เนี่ยคืออะไรคะ
ครับอายุรแพทย์ก็คือแพทย์ผู้ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยโรคนะฮะแล้วก็ดูแลรักษาผู้ป่วยที่ต้องรักษาด้วยยาเป็นหลักสำคัญที่ไม่ต้องการผ่าตัด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็โรคที่รักษาอายุรแพทย์ก็รักษาโรคมากเลยนะเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคไตโรคติดเชื้อโรคเบาหวานโรคอัมพาตซึ่งเหล่านี้เป็นโรคส่วนใหญ่ที่ประชาชนเราเป็นอยู่นะครับ
ค่ะ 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 และถ้าพูดถึงเรื่องของประวัติความเป็นมาของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ล่ะคะ อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับเอาย่อๆแล้วกันนะครับก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ยอาจารย์อายุรแพทย์ที่สำคัญของอายุรแพทย์รุ่นนั้นนะซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่ท่านเนี่ยท่านเห็นว่าควรจะมีองค์กรหนึ่งขึ้นมาที่จะดูแลอายุรแพทย์ในการผลิตอายุรแพทย์และก็ทำให้อายุรแพทย์เหล่านี้มีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยท่านก็มารวมตัวกันประมาณสิบ
ค่ะ
สิบท่านนะฮะก่อตั้งขึ้นเป็นวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คือต่อมาอีกสองปีเนี่ยวิทยาลัยอายุรแพทย์ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงเลยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะพระองค์ทรงพระบรมราชานุญาตประทานชื่อให้ว่าเป็นราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยและก็รับไว้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็พระบรมวงศานุวงศ์ที่สำคัญทุกพระองค์เลยก็รับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชวิทยาลัยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคนที่จะเข้ามาเป็นแพทย์ด้านอายุรแพทย์เนี่ยจะต้องผ่านการเรียนการสอนอะไรบ้างคะ
ครับก็หลังจากที่ท่านแพทย์เหล่านั้นเนี่ยจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะฮะพบแล้วเนี่ยท่านก็ต้องไปใช้ทุนตามระเบียบราชการนะฮะซึ่งประมาณสามปีจาก
ค่ะ ก็คือเรียนแพทย์หกปีใช้ทุนสามปีค่ะ
อ่าแล้วก็ไปครับจากนั้นถ้าท่านสนใจจะเป็นอายุรแพทย์ท่านก็ต้องมาสมัครเรียนที่ราชวิทยาลัยเราเนี่ยนะฮะอีกสามปีนะเพื่อจะเป็นอายุรแพทย์ซึ่งก็จะถ้าจบสามปีนี้ก็จะได้รับวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญอายุรแพทย์ของแพทยสภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะอยู่ในสถาบันต่างๆที่ทำหน้าที่ฝึกอบรมท่านเหล่านี้ให้เป็นอายุรแพทย์ก็จะมีโรงเรียนแพทย์ทั้งหมด สิบสาม แห่งนะฮะที่เป็นสถาบันหลักและยังมีสถาบันร่วมฝึกอบรมอีกประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสอง แห่งทีนี้ปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตอายุรแพทย์ได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ท่าน
ค่ะ
นะครับที่จะสอบได้วุฒิบัตรไปเป็นอายุรแพทย์ปฏิบัติงานทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าบางท่านสนใจจะเป็นอายุรแพทย์เชี่ยวชาญบางสาขาต่ออีกเช่นจะเป็นโรคหัวใจ นะฮะเป็นโรคไตโรคเบาหวานโรคอะไรเหล่านี้นะฮะโรคประสาทอะไรแบบนี้ก็ต้องต่ออีกสองปีเรียกว่าเป็นอายุรแพทย์ต่อยอดไปนะฮะเป็นอนุสาขาทั้งหมดก็ห้าปีนะฮะถ้าจะจบเป็นอายุรแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะโรคบางอย่างบางสาขาครับ
ค่ะ แล้วในปัจจุบันที่บอกว่าได้มีการผลิตแพทย์ในแต่ละปีเนี่ยนะคะสำหรับอายุรแพทย์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบท่านต่อปีนั้นเพียงพอกับความต้องการไหมคะ
ก็ยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า เราคิดคร่าวๆเนี่ยอัตราส่วนของแพทย์ต่ออายุรแพทย์ประมาณหนึ่งต่อ ห้าพัน คราวนี้เราก็ยังขาดแคลนอยู่พอสมควรแต่ว่าไปแล้วจริงๆก็คือมันจะขาดแคลนในบางสาขาจะไปแตกต่างกันอย่างหัวใจโรคผิวหนังอาจจะมีค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
อายุรแพทย์โรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรายังมีอยู่น้อยมากแต่จำนวนโรคคนเป็นเยอะ แต่โดยภาพรวมขาดแคลนแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องผลิตเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะย้อนกลับมาถึงคำว่าราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะตรงนี้คือองค์กรที่มีไว้เพื่ออะไรคะ
ครับก็เป็นเป็นองค์กรซึ่งเราดูแล อายุรแพทย์ทั้งประเทศนะฮะจริงๆที่สำคัญก็คือพอแบ่งได้ว่าหนึ่งก็คือว่าทำหน้าที่ในการผลิตอายุรแพทย์และเราเป็นคนวางหลักสูตรนะฮะในการที่ว่าในสามปีเนี่ยหรือแม้แต่ห้าปีเนี่ยนะฮะจะเป็นอายุรแพทย์ได้ต้องผ่านอะไรบ้างหลักสูตรเพื่อเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ทำเอ่อต้องมีการสอบเพื่อให้ได้วุฒิบัตรนะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยและสังคมว่าอายุรแพทย์ที่ผลิตจากเราไปเนี่ยเขามีความสามารถเพียงพอที่จะดูแลผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือเราต้องพยายามที่จะผดุงไว้ซึ่งความเป็นอายุรแพทย์หลังจากที่คนคนหนึ่งจบอายุรแพทย์แล้วเนี่ยราชวิทยาลัยก็ต้องมีอะไรที่จะให้เขามีการศึกษาต่อเนื่องนะฮะเพื่อที่
ค่ะ
เมื่อมาจบอยู่ในออกนอกโรงเรียนแพทย์ไปแล้วสามปีเนี่ยเวลาไปปฏิบัติงานแล้วเนี่ยความสามารถหย่อนลงไปอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งกิจกรรมมีการประชุมวิชาการมีการจัด
ค่ะ
กิจกรรมต่อเนื่องอะไรต่างๆเพื่อให้ให้คุณหมอเหล่านี้ได้เมนเทนความเป็นอายุรแพทย์ได้ดีนะครับดังนั้นก็เลยเป็นที่รับปรึกษาปัญหาต่างๆอายุรแพทย์ที่ขึ้นในประเทศไทยนะฮะเราก็ยินดีที่จะเป็นเสาหลักและยินดีที่จะให้คำตอบให้ข้อกระจ่างที่ถูกต้องกับสังคมในการดูแลรักษาผู้ป่วยในเรื่องนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของการควบคุมมาตรฐานของบุคลากรทางการแพทย์ล่ะคะตรงนี้ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ได้มีส่วนตรงนี้ไหมคะ
จริงๆในแง่ในเชิงกฎหมายเนี่ยเราไม่มีอำนาจหน้าที่ไปควบคุมการปฏิบัติงานของอายุรแพทย์โดยตรงน่าจะเป็นหน้าที่ของแพทยสภาอะไรมากสักกว่าแต่โอเคเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ช่วยให้อายุรแพทย์ที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยนะครับสามารถมีความมีความสามารถในการปฏิบัติงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะในการช่วยให้ความรู้กับเขานะครับหรือถ้าเขาต้องการคำปรึกษาอะไรเนี่ยเราก็สามารถจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาเขาได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ปัจจุบันมีบุคลากรทางการแพทย์เป็นสมาชิกของราชวิทยาลัยเนี่ยเยอะไหมคะ
ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่า ท่านนะฮะสมาชิกของราชวิทยาลัยในปัจจุบันครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วตรงนี้มีการเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
ครับราชวิทยาลัยแล้วก็ดูแลหลักสูตรการฝึกอบรมเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะฮะรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเอาตัวอย่างที่ที่เราสาขาใหญ่ๆแล้วกันนะฮะก็มีสาขาวิชาโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะสาขาวิชาทางเดินอาหารสาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อนะฮะสาขาวิชาโรคติดเชื้อ
ค่ะ
สาขาวิชาโรคทางระบบประสาทวิทยา สาขาวิชาโรคไตเป็นต้นนะครับ แล้วก็ครอบคลุมโรคในระบบร่างกายเราเนี่ยเกือบจะทุกอวัยวะเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งหมดเลยต้อง ยี่สิบเอ็ด สาขาครับ
สุดท้ายนะคะ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมค่ะเชิญค่ะ
ครับก็อยากจะฝากว่าอายุรแพทย์นะครับ หรือว่าผู้ที่เรียนวิชาอายุรศาสตร์เนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญนะฮะของของสุขภาพพลานามัยของประชาชนนะฮะราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยก็ยินดีนะฮะที่จะ รับใช้สังคมที่จะเป็นเสาหลักทางด้านอายุรศาสตร์กับประเทศในด้านนี้นะครับถ้าท่านมีปัญหาหรือมีอะไรที่ที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อมาได้ที่ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินทร์อินทรกำธรชัยนะคะ ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และวันนี้รายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยิ่งยศอวิหิงสานนท์หน่วยโรคไตของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ เรื่องของโรคไตในปัจจุบันนั้นสถานการณ์โรคไตของไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ในการศึกษาในประเทศไทยเองเนี่ยประมาณร้อยละสิบ
โอ้
นะฮะพูดง่ายๆก็คือสิบคนเป็นหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เรียกว่าเป็นโรคไต
ค่ะ แล้วโรคไตขั้นไหนหรือว่าคนที่ป่วยด้านไตด้านไหนคะที่จะต้องมีการปลูกถ่ายอวัยวะ
คำว่าปลูกถ่ายไตหรือเปลี่ยนไตเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนไข้โรคไตทุกคนต้องไปรักษาวิธีนั้นนะครับ
ค่ะ
โรคไตมันมีห้าระยะ
ห้าระยะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ระยะต้นเนี่ย พูดง่ายๆคือระยะ หนึ่งถึงสาม เนี่ย
ค่ะ
ยังป้องกันได้ก็จะมีคนไข้เบาหวาน
ค่ะ
คนไข้ความดันโลหิตสูงนะครับพวกนี้ฮะก็จะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคไต นะครับหรือแม้กระทั่งในทาง
ค่ะ
ต่างจังหวัดคนไข้ที่เป็นโรคนิ่วไตนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังมีเยอะอยู่พอสมควรในบ้านเราเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไต
ค่ะ
แต่ขออนุญาตใช้คำว่าโรคไตเรื้อรังไม่งั้นมันจะไม่ชัดเจนนะถ้าใช้คำว่าโรคไตเรื้อรังเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นหมายถึงร้อยละสิบของประชากรที่เราพูดถึง
ค่ะ ค่ะ แล้วอีกสองระยะที่เหลือล่ะคะ คือระยะที่สี่กับระยะที่ห้าคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆก็คือระยะที่ หนึ่งถึงสาม ที่ป้องกันไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็โรคก็ดำเนินต่อไป
ค่ะ
หรือจริงๆในบ้านเราเนี่ยคนไข้บางคน ไม่ได้สนใจตัวเองนะครับเช่น
ค่ะ
คนไข้ไม่ได้สนใจไปตรวจแม้กระทั่งปัสสาวะก็ไม่เคยตรวจ
ค่ะ
หรือเบาหวานก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานความดันโลหิตก็ไม่เคยวัดคนไข้เหล่านี้บางทีเดินผ่านระยะที่ หนึ่งถึงสาม ไปเรียบร้อยเข้าสู่ระยะ สี่ ห้า ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ถือว่าอาจจะใช้คำว่าช้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วการเปลี่ยนไตเนี่ยขั้นตอนหรือว่าลำดับขั้นเนี่ยวิธีการรักษาคืออะไรคะ
ครับ คือพอคนไข้เข้าสู่ระยะ สี่ หรือ ห้า ที่ผมเรียนนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วกว่าจะไปถึงขั้นเปลี่ยนไตเนี่ยถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร เพราะว่าอันที่หนึ่งคำถามก็คือค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
ค่ะ
จะเตรียมตัวยังไง จะเอาไตใคร
และจะต้องไปรอตรงไหนอะไรยังไงค่ะ
ถูกไหมฮะ ใช่ครับนั่นคือหลายเรื่องหลายขั้นตอนแต่ว่าเอ่อเมื่อรู้ว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วเนี่ย แพทย์หรือพยาบาลเนี่ยก็จะให้คำแนะนำว่า เขาจะต้องหาวิธีการทดแทนละ
ค่ะ
ที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็โดยส่วนใหญ่เลยก็คือจะต้องไปฟอกเลือดเราคงเคยได้ยินกันนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็นการรักษาของคนไข้ บ้านเราเป็นส่วนใหญ่ ในทะเบียนเนี่ยมีอยู่ ที่ลงทะเบียนรอเนี่ยมีอยู่หลายหมื่นคน
ค่ะ
นะฮะแต่จากตรงนั้นนะฮะที่คนไข้เหล่านั้นนะฮะถ้ามีโอกาสโชคดีมีไตจะบริจาคมาหรือจะมีผู้ ที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดให้มาอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเปลี่ยนไตได้
ค่ะก่อนที่จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการเปลี่ยนไตการรับบริจาคไตเนี่ยนะคะคนที่รอรับเนี่ยสามารถทำได้กี่ทางคะ
ก็มีอยู่สองทางง่ายๆเท่านั้นเองนะทางผู้บริจาคที่สมองตาย
ค่ะ
นะครับกับทางผู้บริจาคที่ยังมีชีวิตอยู่
ผู้บริจาคที่สมองตายก็คือเขาต้องทำการบริจาคอวัยวะไว้แล้ว
ครับ
ค่ะแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังมีชีวิตอยู่อยากให้อาจารย์ขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายแล้วก็แพทยสภากำหนดเอาไว้ว่าการเปลี่ยนไตที่ได้รับจากผู้บริจาคที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอนุญาตให้ได้เฉพาะ ญาติในสายเลือดเดียวกัน
ค่ะ
หรือยกเว้นในอีกกรณีเดียวคือสามีภรรยา
ค่ะ
ทั้งโดยพฤตินัยและนิตินัยชัดเจนว่าเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะอย่างที่อาจารย์ยิ่งยศบอกว่าในเรื่องของการบริจาคไตเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการดูทั้งไตผู้ให้แล้วก็ไตผู้รับในเรื่องของตรงไหนบ้างคะ
ผู้รับก็เป็นโรคไตเรื้อรังไปแล้วระยะสุดท้ายเนี่ยหมายถึงไตเขาก็ไม่ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ให้ต่างหากที่มีอยู่สองข้าง
ค่ะ
คนเรามีไตอยู่สองข้าง
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะให้ภรรยาให้สามีให้น้องสาวให้พ่อแม่ เรายกหนึ่งข้างให้เขาได้
ค่ะ
หนึ่งข้างของเราเนี่ยให้ไปได้การให้ไปก็คงจะต้องประเมินแล้วว่า เราเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
ที่แน่ๆไตเราต้องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะเพราะเราให้ไปเราเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถามว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายไหมไม่ตายครับ มีชีวิตอยู่ได้มีการพิสูจน์มีการ ผ่าตัดชนิดนี้มา หกสิบ ปีแล้วในโลกใบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีคนที่ให้ไต อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ แบบนี้แสดงว่าการใช้ชีวิตก็ยังคงเป็นปกติเหมือนคนที่มีไตสองข้างทั่วไปอย่างนั้นเหรอคะ
นั้นให้ได้ แต่ต้องมีความระมัดระวังครับ เพราะว่าเมื่อเราเหลือไตอยู่หนึ่งข้าง เราจะไปใช้ชีวิตประมาทไม่ได้ เช่น กินเหล้าสูบบุหรี่โลดโผน แล้วก็สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ เหลือไตอยู่ข้างเดียวอาจจะถูกตัดไตข้างนั้นไปก็กลายเป็นคนเป็นโรคไปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ประมาท
ค่ะ ทราบมาว่าอาจารย์ยิ่งยศเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเปลี่ยนไตข้ามกรุ๊ปเลือด อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะในโลกทางตะวันตกกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำกันมาแล้ว
ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ย เอ่อ เราเริ่มเมื่อ หก ปีที่แล้ว
ค่ะ
หก ปีที่แล้วก็คือเรามี คนไข้คนหนึ่งเป็น เป็นพยาบาล นะ
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยจะต้องฟอกเลือดแล้ว เพราะเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้บริจาคที่กรุ๊ปเลือดตรงกัน ให้นะครับ มีน้องชาย เป็นน้องชายแท้ๆอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าน้องชายเนี่ยเป็นเลือดกรุ๊ป A
ค่ะ
แต่ตัวคุณพยาบาลท่านเนี่ยเป็นเลือดกรุ๊ป O
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วให้กันไม่ได้
ค่ะ
แต่เราก็ไปศึกษาดูงาน แล้วก็มา เริ่มลงมือทำ
ค่ะ
ก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ปัจจุบันนี้ก็ คุณพยาบาลท่านนี้ก็ทำงาน ยังเป็นพยาบาลอยู่ แล้วก็แข็งแรง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำหน้าที่ช่วยเหลือ คนไข้คนอื่นได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาในการไปฟอกเลือด
ค่ะ
สัปดาห์ละสามครั้ง
อืมค่ะ
ครั้งละห้าชั่วโมง
โอ้
เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้คืนมาในชีวิต รวมทั้งคุณภาพชีวิตที่ได้คืนมาก็คุ้มค่า
อาจารย์ยิ่งยศคะในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่มาขึ้นทะเบียนหรือว่ารอการรับบริจาคไตเนี่ยในเมืองไทยมีเยอะไหมคะ
ในทะเบียนจริงๆคือ สี่พัน ประมาณ สี่พัน คนแต่อย่างที่ผมเรียน
ค่ะ
ว่ามีคนไข้ที่ฟอกเลือดอยู่เป็นคนไข้โรคไตระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นหมื่นๆคน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะฟอกด้วยเครื่องหรือจะฟอกทางหน้าท้องก็เรียกว่าจริงๆคนไข้เหล่านี้ก็เป็นคนไข้ที่ น่าจะเปลี่ยนไตได้
แล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับจริงๆผมคิดว่ามีหลายเหตุผลมาก เหตุผลที่ สำคัญทางการแพทย์คงประเมินว่ามีข้อห้าม ของการผ่าตัด ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อาจจะมีโรคหัวใจ เส้นเลือดหัวใจอาจจะตีบ
ค่ะ อืม
รุนแรง อาจจะอันตรายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆผมคิดว่ามีอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าไม่ถึงหรือไม่มีความรู้ ว่ามีวิธีการรักษาที่ดี แบบนี้อยู่ นะครับ
ค่ะ อาจารย์ยิ่งยศคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างค่าใช้จ่ายกับการฟอกไต กับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนไตเนี่ย แบบไหนมันมากน้อยกว่ากันคะ เอาเริ่มที่การฟอกไตก่อน ถัวเฉลี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
พูดตัวเลขกันง่ายๆนะครับ ถ้าเราต้องควักกระเป๋าจ่ายเองเนี่ย ฟอกไตเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาท
ค่ะ
ไม่นับค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าเสียเวลาของญาติพี่น้องที่จะต้องพาไปนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่การเปลี่ยนไตเนี่ยในช่วงแรกเนี่ย ค่าใช้จ่ายหลัก นอกจากเรื่องของการผ่าตัดนะฮะ ประมาณแสนสองแสนบาทในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีค่ายากดภูมิ
ค่ะ
ตัวที่มีราคาก็คือยากดภูมินะประมาณในช่วงแรกก็ประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไป หก เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ยากดภูมิเหล่านี้จะใช้น้อยลง เพราะว่าไตมันเริ่มเข้ากันได้แล้ว
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงตามปริมาณของยาที่ใช้น้อยลง
อ๋อ แล้วแบบนี้การเข้าถึงการรักษาล่ะคะ ทางรัฐบาลมีการให้สวัสดิการหรือว่าให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ต้องภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยนะครับ มีบัตรประชาชนใบเดียว เราก็เข้าถึงการรักษาแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสามกองทุนที่พวกเรารู้จักดี ไม่ว่าจะเป็นบัตรทอง
ค่ะ
หรือที่เรียกว่าสปสช.นะครับ
ค่ะ
ประกันสังคม
ค่ะ
หรือข้าราชการ
ค่ะ
ทั้งสามกองทุนนี้ดูแลคนไข้โรคไตระยะสุดท้าย ให้สามารถ เปลี่ยนไตได้
แสดงว่าในระยะแรกๆ ระยะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้เหรอคะ
จริงๆก็ดูแลตามมาตรฐานนะครับ เช่นเป็นเบาหวานก็รักษานะครับ ความดันก็รักษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าการป้องกัน เป็นการ รักษาที่ดีที่สุด เพราะประหยัดที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุด แต่เมื่อมันผ่านไปแล้วจนถึงระยะที่ป้องกันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็คงจะต้องมาคุยกันเรื่องของการเปลี่ยนไต
สำหรับในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์คนที่เป็นโรคไตนั้นก็ติดอันดับโรคยอดฮิตต้นๆเลยนะคะ แล้วในส่วนของการรณรงค์ให้การให้คนไทยเนี่ยหันมาบริจาคไตเนี่ยอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องเรียนว่าถึงแม้มีคนลงทะเบียนรออยู่ สี่พัน คน แต่เชื่อไหมครับว่าปีปีหนึ่งมีคนไข้ที่ได้รับการเปลี่ยนไตแค่ประมาณ สี่ร้อย ไม่ถึง ห้าร้อย คน
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นตัวเลขก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือ เอิ่ม อย่างที่เรียนว่า มีคนที่สามารถที่จะบริจาค ไตให้ได้จากสภาวะที่เรียกว่าสมองตายแล้วเนี่ย
ค่ะ
มากกว่านั้นแยะนะครับ
ค่ะ
ลองคิดดูง่ายๆในช่วงวันสงกรานต์นะครับที่เวลาเราอ่านตามหน้าหน้าหนังสือพิมพ์ว่า มีอุบัติเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ย ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนี่มากขนาดไหนนะ
ค่ะ
นั้นก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นการขาดโอกาส ของการต่อชีวิตกันนะ ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุสมองตาย ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วเนี่ยแต่ในหลายกรณีเนี่ยอวัยวะในร่างกายของเขาที่ไม่ใช่สมองเนี่ย
ค่ะ
ยังสามารถไปต่อชีวิตคนอื่นได้ผมแทบจะนับไม่ถ้วน ว่าหลายๆอวัยวะเลยเนี่ยสามารถไปต่อชีวิตคนได้อีก หลายคน
ค่ะ แล้วแบบนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เขาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาคอวัยวะ หรือว่าบริจาคไตเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็จะเรียนว่าถ้าง่ายๆเลยจริงๆก็หมุนหมายเลขหนึ่งหกหกหก
ค่ะ
ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ก็มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการที่จะ ดูแลผู้ที่ มีจิตใจดีประสงค์ที่จะบริจาคอวัยวะ นะครับอันนั้นก็เป็นขั้นตอนแรกหรือจะไปที่ เว็บไซต์หรือจะไปที่สื่อต่างๆผมก็เชื่อว่ามีวิธีที่จะแสดงความจำนง ขอ donor card
ค่ะ
หรือบัตรผู้ประสงค์จะบริจาคอวัยวะหนึ่งใบ นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆวิธีการถัดมาก็คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเรา โชคร้ายประสบเหตุ ญาติพี่น้องเราประสบอุบัติเหตุแล้วก็เกิดสภาวะ สมองตายไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้
ค่ะ
แพทย์ที่ดูแลในโรงพยาบาลเหล่านั้นทราบดีฮะว่าขบวนการบริจาคอวัยวะทำอย่างไรแค่เราเอ่ยปากคำเดียวว่า เราอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเราอาจจะหมุนที่หนึ่งหกหกหกอีกเหมือนเดิม ว่าเราอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็จะได้ข้อมูลแล้วเป็นการตัดสินใจที่ได้ผลในทันทีเพราะว่าการทำบุญก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์ยิ่งยศอวิหิงสานนท์มากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและค่ำคืนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ